มันก็รสชาติแบบ จืดๆนะครับ ขึ้นมาหวานๆนิดๆนะครับ แบบ รสชาติเหมือนกับเวลาดื่มเข้าไปนะครับ เหมือนกับเราดื่มน้ำเปล่า แต่มีรสชาติหวานขึ้นมาเหมือนกับมีวิตามินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นของรสชาติของวิตามินซีนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้จะมา รีวิวน้ำดื่มนะครับ อันนี้เป็นน้ำวิตอะเดย์นะครับ เป็นชื่อยี่ห้อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วิตอะเดย์นะครับ เป็น น้ำ Vitamin Water นะครับ เป็นน้ำวิตามินซีนะครับ มาดู ตัวของมันนะครับขวดของมันนะ เป็นขวดสีน้ำเงินนะครับ เป็นขวดสีน้ำเงินใสๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ฝามันก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วยเช่นกันนะ ด้านล่างของกระป๋องเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาลองนะครับ มาลอง ชิมนะครับ มาลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้น่าจะ ผลิตในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าขึ้นต้นด้วย 885 นะครับ สินค้าน่าจะ ผลิตนะครับดู ผลิตด้วยบริษัท ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลตลาดจินดา อำเภอสามพราน นครปฐม โอเคนะครับ ก็เห็นโค้ดนะครับก็885 นะครับ ขึ้นต้นแบบนี้ก็แสดงว่าผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ก็พอมาอ่านดูนะครับ ก็ จริงๆด้วยนะครับ ผลิตที่ประเทศไทยนะ โอเคนะ กล้องมันเซ็นเซอร์นะครับทำให้ภาพเบลอไปบ้างขออภัยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ราคาอยู่ที่ 17 บาทนะ ปริมาณสุทธิก็ 480 มิลลิลิตรนะครับ มีอย.เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาลองแกะนะครับ แล้วก็มาลองชิมดูนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ น้ำวิตามินซีนะครับ ตัวนี้นะครับ ซื้อมา 17 บาทนะครับ อันนี้หยอดมาจากตู้เซเว่นนะครับ หยอดที่ตู้เซเว่นข้างบ้านนะครับ ก็ไปในเซเว่นก็จะอยู่ที่ราคา 17 เหมือนกันนะครับ ที่ตู้ก็ 17 เหมือนกันนะครับ ที่ตู้ไม่แน่ใจว่า ราคาอาจจะแตกต่างนะครับ กับที่เซเว่นโดยตรงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่ตู้อาจจะมีการปรับนะครับ ปรับตั้งราคาได้นะครับ โอเค เปิดฝาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมนะครับ รสชาตินะครับ รสชาติก็จะออกแบบ หวานๆนะครับ หวานหวานขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็เป็น ถ้าเป็นน้ำก็ ประมาณจืดๆนะครับ จืดๆ แต่ว่ามันจะ ตัวนี้มันจะจืดแล้วก็มีรสชาติขึ้นมานะครับ หวานนำนะครับ แบบเล็กๆนะครับ แบบเล็กน้อยนะครับ หวานนำขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ โอเคนะ ดูครับ ก็เป็นวิตามินซีนะครับ น้ำดื่มวิตามินซีนะครับมีครับอันนี้มารีวิวนะครับ ก็ดื่มมาหลายขวดแล้วนะครับ แต่วันนี้ได้โอกาสมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคนะดู โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ